ส่องานเข้ารัวๆค่ะสำหรับจอนนี่มือปราบอดีตนายดาบตำรวจชื่อดังหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกโจมตีอย่างหนัก สร้างรีสอร์ทบุกรุกพื้นที่เข้าในนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยจังหวัดอุบลราชธานีจนเจ้าตัวต้องออกโรงโต้กลับซัดเดือดแจ้ง157 อธิบดีกรมก่อนที่จะเคลียร์ใจผ่านรายการดังหาทางลงเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแต่จากประเด็นนี้ค่ะเจ้าตัวเองก็เจอกระแสตีกลับไม่น้อยว่าเอาประชาชนเป็นตัวประกันทั้งที่รู้กฎหมายอยู่แล้วล่าสุดค่ะก็มีประเด็นใหม่ที่หลายคนช็อกค่ะหลังเจ้าของเว็บพนันแชร์แรงจ่ายเงินเดือนละ 50,000 ให้ต้องคูบอนน้องชายของจอนนี่มือปราบเพื่อให้เคลียร์ทุกอย่างให้ ต้องบอกเลยค่ะว่ากลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับจอนนี่มือปราบหรืออดีตดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เจอศึกรอบทิศงานเข้ารัวๆโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ค่ะหลายคนคาดว่ามาจากการที่จอนนี่มือปราบค่ะอัดคลิปวิพากษ์วิจารณ์นางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีปมคลิปเสียงคุยสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาด่าแรงคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำควรลาออกไปซะ ต่อมาค่ะก็ถูกรองสารวัตรจังหวัดนครปฐมยื่นร้องขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมจอนนี่มือปราบค่ะที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาระดับสูงว่าเหมาะสมหรือไม่รวมไปถึงขอให้ตรวจสอบทรัพย์สินที่อยู่ในการครอบครองและเส้นทางการเงินทั้งหมดว่าได้มาอย่างไรเพราะหากตรวจสอบจากเงินเดือนของข้าราชการตำรวจแล้วคงจะไม่เพียงพอในการที่จะนำมาใช้สร้างธุรกิจหรือซื้อรถหรูได้ขนาดนี้ค่ะ ก่อนที่จอนนี่มือปราบเองค่ะจะสวนกลับแบบทันควันและออกมาแฉแรงอีกค่ะว่ารองสารวัตรนครปฐมรับงานดิสเครดิตของตนเพียงแค่เงิน 2,700 บาทเท่านั้นอับอายแทนลูกเมียจริงๆแต่ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะเรื่องราวของจอนนี่มือปราบกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่นายวัชระโกเศนต่อ นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษค่ะผู้รับมอบอำนาจจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำหลักฐานเอกสารเข้าแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อเอาผิดกับนายยุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบกรณีสร้างรีสอร์ทลุกเข้าไปในเขตนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ประเด็นนี้ค่ะทำเอาจอนนี่เดือดจัดสวนกลับกลางโซเชียลก่อนบุกคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ขอให้ดำเนินคดีอธิบดีกรมพัฒนาสังคมตามกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบประกาศก้าวกลางวงสัมภาษณ์สื่อมวลชนถ้ากูผิดมารื้อของกูได้เลยแต่พี่น้องชาวบ้านจะต้องมีที่อยู่ที่ทำมาหากิน
ผมแพ้ผมก็ไม่กลัวลื้อของกูเลยแต่พี่น้องกูจะต้องอยู่ต่อผมไม่ได้มาต่อสู้เพื่อตัวเอง ผมมาต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนของผม
จากนั้นค่ะจอนนี่มือปราบพร้อมทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะได้เปิดใจผ่านรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมายืนยันว่าตนเองได้ซื้อที่ดินตรงนั้นมาอย่างถูกต้องต่อจากชาวบ้านที่ได้ครอบครองมาก่อนอยู่แล้วโดยมีหนังสือสัญญาซื้อขายที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเซ็นให้เองและโดยรอบรีสอร์ทของตนก็มีทั้งโรงเรียนวัดรีสอร์ทอื่นๆอยู่ด้วยแต่กลับไม่โดนตรวจสอบแต่ตนกลับถูกตรวจสอบเพียงแค่คนเดียวตนยินดีหากจะตรวจสอบแต่ก็ขอให้ตรวจสอบทุกคนไม่ใช่เลือกปฏิบัติหากตนผิดก็พร้อมจะรื้อไม่เคยเอาชื่อเสียงหรือความดังมาเล่นแง่แต่อย่างใดก่อนที่ในรายการค่ะทางนายกันตพงศ์รังสีสว่างอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจะมีการโฟนอินเข้ามาประทะเดือดกับทางจอนนี่ซึ่งทางอธิบดีกรมได้มีการพยายามอธิบายเกี่ยวกับประเด็นพื้นที่นิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยและยินดีที่จะหารือเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ
ผิดผมก็ยอมรับผิดเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีในสังคมผิดสมจอนี่ต้องควรถูกลงโทษถูกรื้อด้วย
อันนี้ เพราะจอนนี่พูดคำนี้ดีเพราะสุดท้ายเนี่ยมันจะมีคำครหาคำหนึ่ง
ใช่
พอเป็นจอนนี่เป็นอินฟูดังคนเห็นด้วยแต่ลองเรื่องนี้เนี่ย ลองแปลงเนี้ยนะไปอยู่ในมือของนักการเมืองดังไปอยู่กับสสดังอยู่กับใครที่มัน ถล่มโดนชาวบ้านถล่มเละแล้ว
แต่ ผมขอเป็นเหยื่อก็ได้หรือรีสอร์ทผมก็ได้นะ
และโดยภายหลังค่ะเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางจอนนี่มือปราบค่ะได้เผยแพร่ภาพที่ทางอธิบดีกรมและทีมงานได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับได้เขียนข้อความชี้แจงเอาไว้ค่ะว่าวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 นายกันตพงศ์รังสีสว่างอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการที่เป็นคู่กรณีฟ้องร้องกับผมที่เป็นข่าวดังเรื่องรีสอร์ทของผมท่านได้เดินทางลงมาพบผมมาดูรีสอร์ทของผมที่อำเภอสุรินทร์มาดูสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านในหมู่บ้านต่างๆที่เกิดปัญหาและเรียกประชุมชาวบ้านผู้ประกอบการอื่นๆเพื่อชี้แจงแนวทางช่วยเหลือเพื่อหาทางออกหารือร่วมกันให้กับผมและชาวบ้านโดยได้พบกับชาวบ้านผู้ประกอบการต่างๆที่ประสบปัญหาที่ดินเช่นกันกับผมเกือบ387ครอบครัวซึ่งเป็นชาวบ้านเขตอำเภอสุรินทร์ในวันนี้ในการหารือจากประเด็นที่รีสอร์ทของผมตกเป็นข่าวจากการต่อสู้ของผมวันนั้นจนทำให้ท่านอธิบดียกเป็นเคสตัวอย่างนำร่องคือโมเดลของจอนนี่เพื่อจะหาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในลักษณะดังกล่าวนี้ต่อไปทั่วประเทศท่านบอกว่ามันมีระเบียบที่หาทางออกให้กับชาวบ้านได้ดีอย่างมีอยู่และท่านไม่คิดจะดำเนินคดีใครทั้งสิ้นจะหาทางออกที่ดีให้ชาวบ้านได้มีเอกสารสิทธิ์ทำกินต่อไปเสียงของการต่อสู้ของผมในวันนั้นทำให้เกิดการแก้ไขหาทางออกทางท่านอธิบดีที่จะตั้งคณะกรรมการหาทางออกให้กับผมและชาวบ้านเป็นแนวทางที่ดีให้กับทุกๆคนผมก็ดีใจหลายคนหิวแสงเกาะกระแสผมด่าผมว่าเอาชาวบ้านเป็นตัวประกันคือพวกคุณมีความคิดแย่มากๆก็ผมกับชาวบ้านใช้ชีวิตร่วมกันพึ่งพาอาศัยกันและผมอาสาเป็นตัวแทนของพวกเขาแต่ก็ช่างความคิดของพวกคุณแล้วไงการต่อสู้ของผมวันนั้นเสียงของผมวันนั้นอย่างน้อยปัญหาของชาวบ้านบ้านเกิดผมที่เกิดขึ้นเรื้อรังแบบนี้มานานสุดท้ายท่านอธิบดีก็ได้บินลงมาพบผมและชาวบ้านชาวบ้านได้เจออธิบดีผู้มีอำนาจหากไม่มีปัญหาผมและผมต่อสู้ปัญหาเรื้อรังของชาวบ้านจะได้มีผู้มีอำนาจบินลงมาหารือหาทางออกหรอคิดใหม่นะพวกตะกะป่วยๆเรื่องปัญหาที่ทำกินหรือปัญหาเหลื่อมล้ำของเจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่เจอกับคุณไม่รู้หรอกหากคุณเจอจะคิดถึงผมและชาวบ้านที่เข้าร่วมฟังในวันที่ประชุมวันนี้จากที่พวกเขาวิตกกังวลมาหลายวันเพราะพวกเขามีปัญหาที่ดินกันมานานเช่นกันกับผมจากที่ได้เห็นข่าวของผมก็พากันนอนไม่หลับแต่วันนี้พวกเขาดีใจที่ได้ยินจากปากอธิบดีที่มีทางออกที่ดีและยิ้มกลับบ้านกันทุกคนออกจากห้องประชุมชาวบ้านวิ่งกอดผมขอถ่ายรูปกับผมบอกขอบคุณผมบางคนบอกว่าผมคือฮีโร่ของพวกเขาหากไม่เป็นข่าวจอนนี่ไม่ใช่เสียงของจอนนี่อธิบดีคนไหนก็ไม่ลงมาแก้ปัญหาสักทีไม่มีทางออกชาวบ้านบอกชัยโยลงเอ่ยด้วยดีกราบขอบคุณท่านอธิบดีนะครับขอให้ตำแหน่งของท่านเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นต่อจากนี้ก็เข้าสู่แนวทางระเบียบในการแก้ไขปัญหาการแก้ไขปัญหาและทำมาหากินกันปกติต่อไปจบข่าวดังคนดีต้องมีที่ยืน แต่ล่าสุดค่ะก็กลับเป็นประเด็นอีกครั้งค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรวบตัวเจ้าของเว็บพนันก่อนเจ้าตัวแฉแรงจ่ายเดือนละ 50,000 ให้น้องชายจอนนี่มือปราบช่วยเคลียร์ทุกอย่างให้จากกรณีของพลตำรวจตรีอาทิตย์พงศิวาภัยผบก.ปอท.
สั่งการพันตำรวจเอกชิษณุพงษ์ไว้ดีผกก.3 บก.ปอท.นำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจำนวน 3 จุดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อกวาดล้างจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ก่อนที่จะสามารถจับกุมนายจักริดอายุ 32 ปีเจ้าของเว็บไซต์รวมถึงแอดมินและพนักงานฝ่ายบัญชี 2 รายพร้อมตรวจยึดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาทเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง 3 รายเบื้องต้นทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าได้กระทำความผิดจริงนอกจากนี้ค่ะนายจักริดที่เป็นเจ้าของเว็บพนันดังกล่าวค่ะก็ยอมรับอีกค่ะว่าเริ่มทำธุรกิจเว็บพนันออนไลน์มาตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปี 2565 ตลอดระยะเวลาที่ทำธุรกิจเว็บพนันออนไลน์จะต้องจ่ายเงินค่าดูแลส่วนตัวให้กับน้องชายอินฟูชื่อดังทุกเดือนเดือนละ 50,000 บาทเนื่องจากเป็นคนกว้างขวางสามารถช่วยเหลือให้ไม่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ โดยทุกครั้งนายจักริดจะพูดคุยปรึกษาเรื่องธุรกิจเว็บพนันกับน้องชายของอินฟูคนดังจะติดต่อผ่านแอปพลิเคชันไลน์และทุกครั้งที่มีการโอนเงินค่าดูแลให้กับน้องชายอินฟูเข้าไปยังบัญชีม้าในทุกๆวันที่ 5 ของเดือนทั้งนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัติของต้องคูบอนบุคคลที่ถูกพาดพิงถึงนั้นค่ะเบื้องต้นก็พบค่ะว่าเป็นน้องชายแท้ๆของดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบค่ะที่กำลังถูกตรวจสอบกรณีประกอบธุรกิจรีสอร์ทบุกรุกที่ดินนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ขณะที่ทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะก็ออกมาขยี้เรื่องนี้ผ่านโพสต์ที่ระบุว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้จอนนี่มือปราบโดนทั้งรุกที่ป่าไม้และโดนพาดพิงว่าน้องชายรับเงินเว็บพนันทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากหลังจากตำหนินายกรัฐมนตรีเพียงครั้งเดียวพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าศึกรอบทิศ ซึ่งก็มีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามค่ะอาทิจากเสียงคนอุบลนะครับดูไปยาวๆดีกว่าคนเรามีสองด้านเสมอกรรมขึ้นอยู่ที่การกระทำค่ะไม่ทำมันจะเด้งขึ้นมาได้ไงคะมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณจอนนี่ดีครับคุณทนายแค่น้องชายโดนพาดพิงคนที่ถูกกล่าวหาคือน้องชายเขาไม่ใช่หรอแล้วโยงถึงพี่ชายเขาไหมล่ะรอการตรวจสอบ ด้านของเพจ Topic Recent Thailand ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ในทำนองเดียวกันค่ะว่าเจ้าของเว็บพนันแชร์สนานจ่ายส่วยเดือนละ 50,000 ให้กับน้องชายอดีตมือปราบชื่อดังเมืองอุบลอ้างกว้างขวางช่วยเคลียร์ได้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางจอนนี่มือปราบเองได้เปิดใจครั้งแรกกับทางช่อง 7 HD โดยบอกว่าคำกล่าวอ้างดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงเรื่องนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นตนเองและครอบครัวเขาบริสุทธิ์ใจทำมาหากินโดยสุจริตหากเรื่องนี้ตนเองรู้เรื่องขอให้ตนเองตายโหงได้เลยแต่ถ้าตนเองพูดความจริงขอให้ตนเองเจริญเจริญต่อไปซึ่งเรื่องนี้ตนเองเชื่อว่าเป็นประเด็นของทางการเมืองและมีคนต้องการทำลายชื่อเสียงของตน ต้องการสกัดขาเพราะเขาคิดว่าตนเองจะลงสมัครสส.
โดยจอนนี่ยังบอกอีกค่ะว่าพอเล่นเรื่องนี้ไม่ได้ก็จะเล่นอีกเรื่อง หาทางจะทำลายชื่อเสียงทุกวิถีทาง ถ้าผมรู้เรื่องให้ผมลดความตายเลย ไม่รู้เรื่องด้วยเกียรติของผมลอตเตอรี่ผมยังไม่เคยซื้อ หวยไม่เคยยุ่ง และผมไม่ได้เล่นการพนันชาวบ้านรู้ดี ผมเป็นตำรวจที่ไม่แตะการพนันเลย จากการพาดพิงถึงตนเอง ตนเองไม่เคยคิดที่จะฟ้องร้องกลับเพราะเชื่อว่าครอบครัวเป็นคนจิตใจดี อีกทั้งรู้ว่าทั้งหมดที่ตนเองโดนอยู่คือเกมการเมือง อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไร หรือทางจอนนี่เองจะออกมาฟาดกลับอีกหรือไม่ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ